ต่อไปนี้จะเล่น
A E I O U
A E I O U
แบบทายเก้า
แบบทายก้าวนะคะ คือให้แบบมีคนหนึ่ง
เป็นตรงนี้
ตรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วก็ให้ให้สองคน
ให้ที่เหลือจับไหล่ที่เหลือจับไหล่
จับไหล่ แล้วก็พูดว่า
A E I O
อัน น่ะ
A E I O U หยุดแล้วทุกคนก็ต้องหยุดแล้วก็ถ่ายก้าวว่า
น้องพิมก็เลือกใครแล้วก็ค่อยถ่ายก้าวว่ากี่ก้าวถึงจะไปหาคนนั้นได้
เลือกใครก็ถ่าย ใคร
อ๋อ
ทุกคนค่ะเอาเนยออกกันค่ะ
แล้วก่อนนะพิมพ์ก็คือ
เน
แล้วก่อนนะพิมพ์สิ่งใช่ไหมถ้าเกิดเราคิดจะก้าวเราก็ต้องเราก็ต้องบอกว่าจะก้าวไปหาใครแล้วก็ต้องบอกว่าจะก้าวกี่ก้าวก็คือต้องสมมุติเราที่บอ
ยออก
เก้า
กว่าเก้าเก้าก็คือต้องเราก็เราก็จะบอกไว้ว่าเก้าเก้าใช่ไหม
อืม
เก้า
แล้วจะลงมีเก้ากี่เก้า
เออใช่ เก้าเก้าอย่างนี้
แล้วมันมีเก้ากี่เก้าที่พูดที่พูดมาทั้งหมดมันมีเก้ากี่เก้า
เฮ้ เร็ว เอาไหนออก
เฮโร่อย่าเกรียนนะครับเฮโร่
เวลา
เนยออก
เจน่าเป็น เจน่าเป็น ยืน
กันไก่
เฮโล เฮโลเร็วๆพร้อม A E I O U หยุด เฮโล เฮโล ห้าเก้า หนึ่ง สองสามสี่ห้า เย้
ให้เราเป็น
เฮโลเป็น ของกินอ่ะ
อ่ะเฮโร่เป็นใช่ไหม
อะแตกก้น เฮ้ย เอฮอก A E I O U ห้า สองเก้า มาเร็ว เอาคืนกัน เป็นอีกแล้วอ่ะ
นั่นมันเล่นง่ายจังเลยนี่เจน่า
ไม่รู้อ่ะ ถ้าเกิดเล่นหลายคนจะเล่นยากกว่านี้ต้องไปไกลๆถึงจะเล่นยากอ่ะ
อืม
A E I O U หยุดหยุด หยุดไม่ได้กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม ตรงนี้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 ขอทาเฮียโล ศูนย์เก้า กลับมาตรงนี้แม่แล้ว กับก้น ไปไหน แค่อะไร เป็นอะไร คนละอย่างแล้ว น้องน้องพิมพ์เก้า
สองเก้าน้องพิมพ์ได้สองเก้า
ว่าเชียว
หนึ่ง สองไม่ถึง
เอ้า ทำไมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เล่นอีกรอบเธอเราแพ้
ทำไมอ่ะ เฮโร่ทำเพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
ทำเพื่อแก้น้องพิมพ์
เข้ามาเร็ว
แล้วมันแกล้งน้องพิมยังไงครับ
ก็แก้ก็พี่อยากเป็นไงแล้วพอเฮโรบอกน้องพิมพ์จะว่าจะ
อ๋อน้องพิมอยากจะเป็นเหรอ
น้องน้อง น้องพิมพ์ก็จะน้องพิมพ์ก็ดีใจไงแล้วพอเฮโรก้าวถึงน้องพิมพ์ก็เสียใจ
อ๋อโอเคครับ
A E I O U
ออกนอกห้องได้ไหม
U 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 น้องพิมพ์ยี่สิบเก้า สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
อ้าวเดินกลับก็ได้เหรอ แล้วมันจะผิดยังไงก็ต้องถูกต้องเสมอสิครับ
เดินไปไหนก็ได้ขอให้ครบแล้วกัน
อืม
จะเล่นกับเจ๊ดิวเจ๊ดิวทานร้อยเก้าหาไม่เจอสักทีเลย
อ๋อจริงๆได้เป็นแล้วนี่
ใช่จีได้ไปแล้ว
เย้เย้เย้มีการจับท่าใหม่ด้วย
มีท่าใหม่ด้วยเหรอ
เคยมีอนุญาตให้จับอะไรก็ได้ยกเว้นแต่บริเวณหน้ากับหัว
โอเค โอเคอยู่ตรงไหนแน่เนี่ยเดินดีๆ
พร้อมเอ้ยเยอะเยอะเยอะ หยุดหยุด ขอถ่าย เจน่า ขอถ่าย เจน่า
เฮ้ยเราอย่าคิดหนีสิ
ขอถ่ายเจน่าสามเก้าหนึ่งสองสาม
กระโดดอ่ะ
โก
ใช่ เอาอีกรอบหนึ่งลองใหม่ลองใหม่
โอเค
สามเก้าเท่านั้นนะ
หนึ่ง สองสาม
เชื่อ
โอเค
อืม ยังไม่พอเร็วๆมาเร็วๆ
เงี้ย